ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเดินทางของข้อมูลนะครับว่ามันวิวัฒนาการมาไกลแค่ไหน จากยุคที่เราจดบันทึกกันด้วยมือมาจนถึงวันนี้ที่มันกลายเป็นเหมือนเป็นสมองของ AI ไปแล้ว
ใช่ค่ะ และจากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ย มันมีคำถามใหญ่ข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือยุค Big Data ที่เราเหมือนกับบ้าคลั่งกับการเก็บข้อมูลทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เนี่ย ตกลงแล้วมันคือบันไดขั้นสำคัญที่พาเรามาถึงยุค AI ที่น่าตื่นเต้นในวันนี้ หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันคือหลุมพรางที่สร้างปัญหาคุณภาพข้อมูลมหาศาล ทิ้งไว้ให้เราตามแก้กันอยู่
ในมุมของผมนะ ผมมองว่ายุค Big Data คือช่วงเวลาของการปฏิวัติที่จำเป็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ มันคือรากฐานสำคัญจริง
ส่วนดิฉันกลับมองว่ามันเป็นปรัชญาที่ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ แล้วเราก็กำลังเผชิญกับผลลัพธ์ของมันอยู่ทุกวันนี้
ๆ โอเคครับ งั้นผมขอเริ่มในฝั่งที่มองว่ามันจำเป็นก่อนนะครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าปัญหาที่ Google เจอตอนต้นยุค 2000 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย มันคือปัญหาเดียวกันเป๊ะๆกับที่รัฐบาลสหรัฐเคยเจอเมื่อ100กว่าปีก่อนในปี 1880 ตอนทำสำมะโนประชากร ปัญหานั้นคือสเกลหรือขนาดครับ สมัยนั้นเขากำลังจมกองเอกสาร ส่วน Google ก็กำลังจมอยู่ในข้อมูลคลิกของผู้ใช้งาน ทางแก้ของทั้งสองยุคเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ คือการหาวิธีประมวลผลข้อมูลแบบขนาน รัฐบาลสหรัฐก็ได้เครื่อง Tabulating Machine ของ Herman Hollerith ส่วน Google ก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่าMapReduce ขึ้นมา ดังนั้น Big Data มันไม่ใช่ไอเดียใหม่อะไรเลยครับ มันคือปัญหาเก่าในสเกลใหม่ที่ใหญ่จนน่าตกใจ
เข้าใจประเด็นเรื่องประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ แต่การแก้ปัญหาแบบ Google นี่แหละค่ะ ที่ดิฉันมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่
นะครับผมอยากจะเสริมอีกนิดนึงว่า ถ้าไม่มีแนวคิดแบบ Big Data ที่เน้นการรวบรวมข้อมูลมหาศาล เราจะไม่มีวันได้เห็นการปฏิวัติ Deep Learning เลย จุดเปลี่ยนสำคัญคือปี 2012 ที่โมเดลชื่อ AlexNet ชนะการแข่งขัน ImageNet แบบเรียกว่าถล่มทลายเลย สิ่งที่ทำให้ AlexNet ทำได้คืออะไรทราบไหมครับ ก็คือชุดข้อมูลรูปภาพ 14 ล้านรูปอะครับ ถ้าเรายังอยู่ในโลกเก่าที่กลัวข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วก็พยายามจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบในฐานข้อมูลแบบเดิมๆนะครับ เราจะไม่มีวันมีชุดข้อมูลขนาดนั้นให้ AI ได้เรียนรู้เลย แน่นอนว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่า บ่อข้อมูลเน่าหรือ Data Swamps ขึ้นมา แต่ผมมองว่ามันเป็นผลข้างเคียงที่ยอมรับได้ของการเติบโตแบบก้าวกระโดด เราจะคุยเรื่อง Smart Data หรือข้อมูลฉลาดฉลาดในวันนี้ ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เคยผ่านบทเรียนเรื่องขนาดจากยุค Big Data มาก่อน
ค่ะ นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่สำหรับดิฉันนะ ปรัชญาเก็บทุกอย่างไว้ก่อนของ Big Data เนี่ย คือการเดินหมากที่ผิดพลาดและสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าหนี้ทางเทคนิคทางข้อมูลไว้มหาศาลเลยทีเดียวค่ะ คือแนวคิดนี้มันสวนทางกับหลักการพื้นฐานของคนอย่างเอ็ดการ์คอตผู้บุกเบิกเรื่องฐานข้อมูลที่เคยสอนเราว่า ข้อมูลที่ดีต้องมีโครงสร้าง มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ที่เราเรียกกันว่า normalization เพื่อให้มันน่าเชื่อถือ แต่เรากลับโยนหลักการนั้นทิ้งไป แล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่า data lakes หรือทะเลสาบข้อมูลขึ้นมา ด้วยความหวังว่าจะเจอไข่มุก แต่สิ่งที่เราได้จริง ๆ ก็คือ data swamps หรือบ่อข้อมูลเน่าอย่างที่คุณว่านั่นแหละค่ะ มันเต็มไปด้วยข้อมูลที่ใช้การไม่ได้ปะปนกันมั่วไปหมด แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคนะคะ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เขาพบว่า 43%ของโครงการ AI ที่ล้มเหลว มีสาเหตุมาจากข้อมูลคุณภาพต่ำเนี่ยแหละค่ะ มรดกที่แท้จริงของ Big Data
แต่คุณจะปฏิเสธได้เหรอครับว่าเทคโนโลยีที่เกิดในยุคนั้นอย่าง Hadoop หรือ Spark มันไม่มีประโยชน์เลย ระบบฐานข้อมูลแบบดั้งเดิมของคอร์ดมันจัดการกับข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างจากอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพวิดีโอ เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานั้นโดยเฉพาะเลยนะครับ มันคือวิวัฒนาการที่จำเป็นที่พาเรามาสู่สถาปัตยกรรมแบบคลาวด์ที่เราใช้กันในวันนี้
ดิฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่มีประโยชน์นะคะ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมวัฒนธรรมที่ผิดค่ะ แทนที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คือการสร้างกระบวนการคัดกรองข้อมูลที่มีคุณภาพตั้งแต่แรก เรากลับสร้างเครื่องมือที่ทำให้การเก็บข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพทำได้ง่ายขึ้น และถูกลง ผลก็คือองค์กรต่างๆ ก็เลยเก็บทุกอย่าง จนสุดท้ายก็จมอยู่ในข้อมูลที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แล้วพอจัดการไม่ไหวก็เลยต้องย้ายขึ้นคลาวด์ซึ่งดิฉันมองว่ามันก็แค่การย้ายปัญหาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ไม่ใช่การแก้ที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ
ของ Hollerith แต่เราพัฒนามาเป็นคอมพิวเตอร์ การย้ายไปสู่สถาปัตยกรรม Data Lakehouse บนคลาวด์ก็คือการนำข้อดีของ Big Data มาปรับปรุงให้จัดการได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันคือวิวัฒนาการที่เป็นธรรมชาติครับ
การที่คุณมองว่ามันเป็นวิวัฒนาการนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ดิฉันต้องถามคำถามที่สำคัญกว่านั้น คือเราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลมหาศาลขนาดนั้นตั้งแต่แรกจริงๆหรอคะ นี่คือสิ่งที่ท้าทายรากฐานของยุค Big Data เลยนะคะ เพราะว่างานวิจัยใหม่ๆ อย่างตระกูลโมเดล Phi ที่มาจากงานวิจัยที่ชื่อ Textbooks are all you need อะค่ะหรืออีกงานที่ชื่อ Limma ที่แปลตรงๆเลยว่าน้อยคือมาก less is more มันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าโมเดล AI ที่ฝึกจากข้อมูลคุณภาพสูง ที่คัดมาอย่างดี แม้จะมีปริมาณน้อยกว่ามหาศาล กลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า มีความสามารถในการใช้เหตุผลที่ยอดเยี่ยมกว่าโมเดลที่ฝึกจากข้อมูลขยะปริมาณมหาศาลจากอินเทอร์เน็ต นี่มันกำลังบอกเราว่าคุณภาพต่างหากที่สำคัญไม่ใช่ปริมาณ
โอ้โห ผมยอมรับเลยว่าแนวทาง Smart Data ที่คุณพูดถึงเนี่ย มันทรงพลังมาก และน่าจะเป็นทิศทางในอนาคตด้วย แต่ผมต้องขอแย้งนิดหนึ่งว่า โมเดลพวกนั้นน่ะ มันยืนอยู่บนไหล่ของยักษ์นะครับ ยักษ์ที่ว่าก็คือโมเดลพื้นฐานหรือ Foundation Models ขนาดใหญ่ที่ถูกฝึกมาก่อน โมเดลพื้นฐานเหล่านี้ยังจำเป็นต้องเรียนรู้จากข้อมูลที่หลากหลายและมหาศาลจากทั่วทั้งเว็บ เพื่อสร้างองค์ความรู้พื้นฐานที่กว้างขวาง เหมือนคนเราที่ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ เรียนรู้เรื่องราวรอบตัวมากมาย เพื่อสร้างความเข้าใจโลกในภาพรวมก่อน จากนั้นเราถึงจะใช้ความรู้นั้นไปเรียนรู้เรื่องเฉพาะทางในเชิงลึกได้ แนวทางข้อมูลคุณภาพสูงแบบ Lima หรือ Phi-3 มันยอดเยี่ยมมากสำหรับการปรับจูน หรือ Fine Tuning ให้โมเดลเก่งเฉพาะด้าน หรือสร้าง AI สำหรับงานเฉพาะทาง แต่ถ้าจะสร้างความสามารถพื้นฐานจากศูนย์เลยนะ ผมยังเชื่อว่าปริมาณข้อมูลที่หลากหลายในช่วงแรกยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่
เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจค่ะ แต่ขอถามกลับแบบนี้ได้ไหมคะว่า องค์ความรู้พื้นฐานที่ได้จากการอ่านหนังสือทุกเล่มในโลก รวมถึงหนังสือที่เขียนผิดๆ หนังสือที่เต็มไปด้วยข้อมูลเท็จ หรือหนังสือที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง มันเป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่ดีจริงๆหรอคะ ข้อมูลจากเว็บมันก็เป็นแบบนั้นค่ะ มันเต็มไปด้วยข้อมูลเท็จ อคติ แล้วก็เนื้อหาที่เป็นพิษ การที่เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลปริมาณมหาศาลแต่ไร้การควบคุม มันเหมือนเรากำลังสร้างตึกสูงบนฐานที่ไม่มั่นคง เพียงเพราะว่ามันสร้างได้เร็วกว่า การเริ่มต้นด้วยข้อมูลคุณภาพสูงที่คัดกรองมาอย่างดี อาจจะช้ากว่าในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้ว เราจะได้ AI ที่มีรากฐานที่มั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือกว่าในระยะยาวหรือเปล่าคะ
คุณพูดถูกเลยในแง่ที่ว่ามันคือความท้าทายใหญ่ และนั่นแหละครับที่นำเราไปสู่วิวัฒนาการขั้นต่อไปที่น่าตื่นเต้นมากก็คือ ข้อมูลสังเคราะห์หรือ Synthetic Data ครับ เรากำลังใช้โมเดลขนาดใหญ่ที่เราสร้างจากยุค Big Data นี่แหละ มาเป็นเครื่องมือในการสร้างข้อมูลชุดใหม่ที่มีคุณภาพสูงขึ้นมาเอง เพื่อแก้ปัญหาที่คุณพูดมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนข้อมูลในบางด้าน ปัญหาความเป็นส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการแก้ไขอคติที่มีอยู่ในข้อมูลจริง นี่คือการต่อยอดโดยตรงจากมรดกของ Big Data เลยนะครับ ไม่ใช่การล้มล้างมันทิ้งไป Gartner ถึงกับคาดการณ์ว่าภายในปี 2026 ข้อมูล 75%ที่ใช้ในโครงการ AI และ Machine Learning จะเป็นข้อมูลสังเคราะห์ ซึ่งมันบอกทิศทางได้ชัดเจนมาก
ดิฉันเห็นถึงความเป็นไปได้ของข้อมูลสังเคราะห์นะคะ แต่ก็กังวลถึงความเสี่ยงที่ร้ายแรงมาก ๆ ที่เรียกว่า model collapse หรือการพังทลายของโมเดล ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนกับการที่เราถ่ายสำเนาเอกสาร แล้วก็เอาสำเนานั้นไปถ่ายซ้ำอีกที แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ทุกครั้งที่ถ่ายสำเนา คุณภาพของภาพมันจะแย่ลงนิดหน่อย มันจะเบลอขึ้น มีจุดรบกวนมากขึ้น จนในที่สุดมันก็อ่านไม่ออก นั่นล่ะค่ะ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อ AI เรียนรู้จากข้อมูลที่สร้างโดย AI ด้วยกันเองซ้ำๆไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆ สูญเสียความหลากหลาย และหลุดลอยไปจากความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็สร้างผลลัพธ์ที่บิดเบี้ยวไปหมด นี่มันคือการซ้ำรอยความผิดพลาดของ Big Data ในรูปแบบใหม่ชัดๆ เลยค่ะ คือการสร้างปริมาณขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันน่ากลัวกว่า เพราะมันไม่ได้ยึดโยงอยู่กับความจริงที่มาจากมนุษย์อีกต่อไป
ความเสี่ยงนั้นมีอยู่จริงครับ ผมยอมรับเลย และนักวิจัยก็กำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่ทางออกมันไม่ใช่การปฏิเสธเทคโนโลยีนี้ไปเลย แต่คือการหาวิธีจัดการกับความเสี่ยงนั้น
แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงล่ะคะ ในเมื่อเรากำลังจะสร้างข้อมูลถึง 75%ที่เป็นข้อมูลสังเคราะห์ขึ้นมา
ก็ด้วยแนวทางแบบผสมผสานครับ เราต้องใช้ข้อมูลจริงที่มาจากมนุษย์ เป็นเหมือน anchor เพื่อคอยดึงโมเดลให้ยึดโยงอยู่กับความเป็นจริงเสมอ แล้วก็ใช้ข้อมูลสังเคราะห์เพื่อเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไป เช่นข้อมูลสำหรับกรณีศึกษาที่หาได้ยากมากๆ หรือที่เรียกว่า edge cases หรือใช้มันเพื่อสร้างข้อมูลที่สมดุล เพื่อลดอคติที่มีอยู่ในข้อมูลจริง มันคือการสร้างสมดุลครับ ไม่ใช่การเลือกข้างว่าทางไหนถูกหรือผิดไปทั้งหมด
แต่การจะสร้างสมดุลได้อะเราก็ต้องยอมรับก่อนนะคะว่า การยึดติดกับปริมาณเพียงอย่างเดียวแบบยุค Big Data มันมีข้อบกพร่อง ซึ่งนั่นคือประเด็นที่ดิฉันพยายามจะชี้มาตลอดการสนทนาของเรา
โอเคครับ เพื่อสรุปในมุมของผมนะครับ ผมมองว่าการเดินทางจาก Big Data ไปสู่ Smart Data และข้อมูลสังเคราะห์เนี่ย มันคือเส้นทางวิวัฒนาการที่เป็นธรรมชาติและสมเหตุสมผล แต่ละยุคได้แก้ปัญหาของยุคก่อนหน้า และในขณะเดียวกันก็สร้างความท้าทายใหม่ขึ้นมาให้เราแก้ต่อไป การมองว่ายุค Big Data เป็นความผิดพลาดทั้งหมด คือการมองข้ามบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งของมันในการเป็นรากฐาน ที่ทำให้เราขยับจากการแก้ปัญหาเรื่องขนาด มาสู่การพูดคุยในเรื่องที่ละเอียดอ่อนขึ้นอย่างคุณภาพ และความหนาแน่นของข้อมูลในวันนี้ได้ เราไม่มีทางกระโดดมาถึงจุดนี้ได้เลย ถ้าไม่ผ่านบทเรียนเรื่องสเกลจากยุคนั้นมาก่อน
ส่วนสำหรับดิฉันบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้ก็คือคุณภาพต้องมาก่อนเสมอค่ะ การไล่ตามปริมาณอย่างไม่ลืมหูลืมตาในยุค Big Data ได้สร้างปัญหาเชิงโครงสร้างที่เรายังคงต้องตามแก้ไขกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ การเปลี่ยนโฟกัสมาที่ข้อมูลที่คัดสรรมาอย่างดีตั้งแต่ต้น แม้จะเป็นเส้นทางที่ดูช้ากว่า แต่มันจะนำเราไปสู่ AI ที่ยั่งยืน ปลอดภัย และน่าเชื่อถือกว่าในระยะยาว และที่น่าสนใจคือ ตอนนี้ทั้งวงการก็ดูเหมือนจะกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางนั้น ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันข้อโต้แย้งของดิฉันว่า แนวทางเดิมมันมีปัญหาจริง ๆ
ดูเหมือนว่าจุดที่เราเห็นตรงกันก็คือ ปัจจุบันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ที่วงการกำลังย้ายจุดสนใจจากแค่ปริมาณมาสู่คุณภาพ ความหนาแน่นของข้อมูลหรือ density และที่มาที่ไปที่ตรวจสอบได้หรือ provenance ของข้อมูล
ใช่เลยค่ะ ประเด็นถกเถียงในวันนี้อาจจะไม่ใช่ว่าแนวทางไหนถูกหรือผิดแบบ100%แต่คือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากวิวัฒนาการในแต่ละยุค เพื่อนำไปสร้างอนาคตของ AI ที่ดีขึ้น และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายแง่มุมที่ซับซ้อนให้เราได้สำรวจและถกเถียงกันต่อจากเนื้อหาที่เรามีอยู่ค่ะ